สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ช่อง TT Go Together จะพาทุกคนไปขึ้นเขาอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะไปขึ้นภูสอยดาวกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่น้ำตกภูสอยดาวนะคะ สมาชิกร่วมทีมของเรารอบนี้นะคะ มีทั้งหมด 5 คนค่ะ มีน้องอลิส น้องเต้ หลานโกกิค่ะ แล้วก็พี่การ ยอดภูสอยดาวเนี่ยจะตั้งอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูสอยดาวจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ระยะทางเดินขึ้นของยอดภูสอยดาวจะอยู่ที่ 1,633 เมตรจากระดับน้ำทะเลนะคะ การเดินขึ้นยอดภูสอยดาวจะต้องเดินผ่านเนินทั้ง 5 เนินค่ะ จะมีเนินสงญาติ เนินปราบเซียน เนินป่ากอ เนินเสือโคร่ง เนินมรณะ เป็นเนินสุดท้ายก่อนที่จะถึงลานสนนะคะ การเดินขึ้นลานสนช่วงแรกๆก่อนจะถึงเนินสงญาติก็จะเป็นเดินข้ามน้ำตกมาเรื่อยๆค่ะ มีทั้งบันไดเหล็ก สะพานไม้ บันไดไม้ เนี่ยแค่พอเริ่มเดินก็คือสมาชิกทั้ง 5 คนก็ไม่รู้หายไปไหน ตอนนี้คือแบบแยกย้ายกันเดินละ เดินตามน้องๆผู้ชาย 2 คนแทบจะไม่ทัน แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราไม่รีบ เพราะว่าช่วงหลังๆมาไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย ไม่ได้วิ่งเลย รู้สึกว่าตัวเองเดินแล้วเหนื่อยมาก เนี่ยคือแบบ ตอนนี้คือเสียงหายใจนี่หอบแล้วนะคะ และแล้วเราก็ตามไอ้2คนนี้ทันค่ะ เดินเร็วกันจริง ขอเดินตามตูดสักแป๊บนะ ตอนนี้เรามาถึงเนินที่2แล้วค่ะ เนินปราบเซียน ก็ยังคิดว่าตัวเองไหวอยู่นะคะ ก็พยายามเดินเรื่อยๆแหละ ก็เดินแบบไม่รีบ เห็นลูกหาบแบกของแล้วก็เหนื่อยแทนเลยค่ะ เพราะขนาดแค่ของตัวเองข้างหลัง 15 กิโลยังรู้สึกแบบ เฮ้ย มันโคตรหนักเลยว่า อยากจะฝากลูกหาบเดินขึ้นไป แต่ก็ เฮ้ย ไม่ได้เว้ย เราจะเสียคอนเซปต์กัน แบบแบกเป้ ขึ้นยอดเขาไม่ได้ เราจะแบบ เราจะ เรามันจะอายเขาอะ เราก็ต้องทนให้ได้อะ เราก็ต้องแบกให้ไหวอะ นี่ก็ครึ่งทางละ 3.5 กิโลถึงลานสน อดทนเอาอะ ไอ้เรามันก็เลือดนักสู้ซะด้วยสิ เนินที่3ค่ะ เนินป่าก่อ เขาบอกว่าแถวนี้มันจะมีต้นก่อเยอะมากๆ ก็เลยตั้งชื่อว่าเนินป่าก่อ เดินขึ้นมาอยู่ในจุดที่เริ่มจะสูงพอที่จะเห็นวิวรอบข้างเป็นแบบเป็นทิวเขาแล้วค่ะ เป็นแบบภูเขาเป็นลูกๆลูกๆสลับกันอยู่ เริ่มสบายตาแล้ว เริ่มรู้สึกว่าโอ๊ยแบบทำไมมันสวยจังวะ คือแบบเดินขึ้นมามันก็คุ้มเหมือนกันนะกับการที่แบบฉันต้องเหนื่อยขนาดนี้ แล้วก็คือแบบมาเห็นวิวอะไรที่มันสวยๆ มันทำให้หายเหนื่อยเลยนะทุกคนเนินที่4แล้วค่ะ เนินเสือโคร่ง ตลอดระหว่างทางที่เดินขึ้นมา อากาศมันจะครึ้มๆค่ะ เราก็ลุ้นกันอยู่ว่าพรุ่งนี้ฝนจะตกหรือเปล่า เพราะว่าเราลงทะเบียนที่จะขึ้นยอด 2102 ยอดจุดสูงสุดของภูสอยดาวไว้ ถ้าเราได้ขึ้นพรุ่งนี้ก็คือเป็นกลุ่มคนกลุ่มแรกของปีที่จะได้ขึ้นยอดภูสอยดาว ภาวนาอยากให้ฝนตกเลยนะคะ ขอร้องล่ะและแล้วและแล้วเราก็มาถึงเนินสุดท้ายค่ะ เห็นไหมยอดสูงสูงนั่น เราจะต้องเดินขึ้นไป มันคือเนินมรณะค่ะ เนินสุดท้ายก่อนถึงลานสน เห็นจากตรงนี้แล้วคือท้ออยากจะเดินกลับหลังลงไปจุดเริ่มเดินเลยค่ะ ไม่อยากจะขึ้นไปเลย เริ่มงอแงแล้วนะคะตอนเนี้ย เริ่มจะแบบโอ้ยไม่ไปได้ไหมอ่ะ คือท่องในใจคือแบบบ้าเหรอ ฉันจะขึ้นไปได้ยังไง ทำไมมันสูงจังอ่ะ นั่งทำใจอยู่ตรงเนี้ยนานมาก นั่งพักอยู่แบบเกือบ30นาทีได้อะ กว่าจะตัดสินใจที่จะเดินขึ้นไปอะ คือเห็นแล้วมันท้อเห็นไหมทุกคนมันสูงมากเลยนะ แล้วดูทางสิ โอ้แล้วข้างหลังก็หนัก แบกเป้มาก็หนัก แต่ดูก่อน หันกลับไปมองข้างหลังก่อน วิวคือแบบโคตรสวยเลย โคตรสวยมากๆ ทุกคนเห็นไหม ไอ้ตรงที่นิ้วชี้อะ คือเป็นจุดที่เราเดินขึ้นมา เป็นจุดที่นั่งพักทำใจอยู่อะ แต่คือขึ้นมาแล้วเห็นไหม คุ้มไหม คือวิวนี่คือแบบอลังการมาก บอกเลยคือแบบ ไม่เสียใจที่เดินขึ้นมา มันสวยจริงๆ แต่ยังไงเราก็ต้องหันหน้าเดินต่อไปค่ะ เพราะมันยังไม่ถึงลานสน อีกนิดนึง อดทนค่ะ อีกนิดนึง ระหว่างทางที่เดินก็ต้องท่องพุทโธ พุทโธ พุทโธไปเรื่อยๆค่ะ อาหารหลังกลับไปดูอีกสักหน่อย ข้างทางคือสวยมาก อีก 0.5 กิโลถึงลานสนภูสอยดาว 500 เมตร ฟังดู 500 เมตรนี่เหมือนมันใกล้มากเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดไปเดิน 500 เมตรป่าเนี่ย ไกลมาก ในที่สุดเราก็เดินมาถึงลานสนภูสอยดาวแล้วค่ะ เย้ ภูมิใจมาก ภูมิใจในตัวเอง ทำไมเองเก่งอย่างนี้ แบกเป้ 15 กิโลขึ้นมาได้ยังไงคะ ความสูง 1,633 เมตร จากระดับน้ำทะเล เองเก่ง เองเก่ง เรามาถึงลานสนประมาณบ่าย 3ค่ะ ใช้เวลาแบบเต็มแม็กของคนส่วนมากที่เดินกัน เขาบอกว่าเดิน 4-6 ชั่วโมงใช่ไหม เราเดินกัน 6 ชั่วโมงเลยค่ะ เราเริ่มเดินกันตอนประมาณ 9 โมง จัดเต็มกันไปเลย เพราะว่า ไม่รีบอะ ค่อยๆเดินแล้วกัน ก็มันเหนื่อยหนู ตอนนี้ก็พยายามมองหา ไอ้น้องชาย2คนอะที่มันขึ้นมาก่อนอะ มันไปกางเต็นท์กันอยู่ตรงไหน เพราะว่าโทรศัพท์ของตัวเองคือไม่มีคลื่นเลย วันที่ขึ้นไปคือคลื่นโทรศัพท์หาย ไม่มีสัญญาณ ไม่สามารถโทรหาใครได้เลย แต่มันมีเครื่องของพี่การที่ยังพอมีคลื่นบ้าง น้องมันบอกว่าไปกางเต็นท์ที่ลาน2 อันนี้คือภาพบรรยากาศของลานกางเต็นท์ลาน1นะคะ มันจะมีเต็นท์ของอุทยานกลางๆไว้ให้ ตอนนี้เรามากางกันที่ลาน2ค่ะ กางเต็นท์ของส่วนตัวของตัวเองเสร็จแล้วก็เริ่มมากางทาร์ปส่วนกลาง เมนูอาหารคืนแรกของเราคือชาบูไก่ ที่เราอุตส่าห์ซื้อแล้วก็แบกขึ้นมาจากข้างล่าง
โอ้เมื่อมีไฟไฟไฟ
เอ้ยไม่ใช่แบกสิ เราให้ลูกหาบแบกขึ้นมา <laughs> อันนี้ก็คือหาฟืนก่อไฟเพราะว่ากลัวว่าตัวเองจะหนาว และอีกอย่างเราก็ซื้อมันม่วงมา กะว่าจะเผาแบบฟีลแบบหนาวๆกินมันม่วงอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยต้องก่อไฟ นี่เราเตรียมอุปกรณ์และวัตถุดิบในการทำชาบูไก่
ประการ ลืมซื้อนี่มันเป็นโลก
ควันขโมงโฉงเฉง ภูสอยดาวเป็นอุทยานหนึ่งที่ยังก่อไฟได้ โชคดีมากๆ เริ่มบรรเลงการทำชาบูไก่กันค่ะ มีอะไรก็ยัดลงหม้อค่ะ ต้ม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  ชาบูไก่ของเรา น่ากินมากเลย หิวมาก ฝ้าขึ้นเลยค่ะ ระหว่างที่ต้มชาบูไก่อยู่ เราก็ไปเผามันม่วงกันไว้ นี่คือสภาพการเผามันม่วง เพราะว่าดีนะที่ติดแผ่นฟอยล์มา เอาแผ่นฟอยล์ห่อ
เฮ้ย น่าจะยังว่ะ
ไม่เอาไอ้อะไรจิ้มลงไปมันนิ่มไหมล่ะ
อุ้ยนิ่มนะ
วิ
นิ่มนะ แต่ว่ามันยังแข็งเยอะอยู่เนาะ
อย่างว่าแหละลูกใหญ่ลูกน้อย
มันไม่ได้ร้อนเลยว่ะเต้
ไม่ร้อนก็เอา <laughs> เอา
เอาพี่
เฮ้ยสุกว่ะ
เฮ้ยสุกแล้วเนี่ย
ผ่าลงไปเลยดิ
ไม่ไหม้ด้วย มันต้องหมุนเรื่อยๆอ่ะมันถึงจะ
อ๋อ
แดกแม่งทางนี้เหรอ
มีแข็งนิดนิด
เฮ้ยได้
ได้เหรอ
ว้ามันม่ว
แกงโป๊ก
ง
<laughs> เอาช้อนมาเลยเต้มาเอาแผ่นดูดิ
ได้เหรอ
ได้ครับแต่มันก็สุดเท่าไหร่ สุโขย
สุโก้ย หน้ายัง ได้เลยบอกสุโก้ย
อืม
ทำไมต้องสุโขยอ่ะ
ไม่ไหวมาต้มไหม มันไง
เอาเป็นการชิมดูอันนี้
ใส่เข้าไปใส่ผสมเข้าไปด้วย โกแบ่งกัน
เราเอาแบบกรอบๆไงครับ
เฮ้ย พี่โกเอา มันม่วง ลอง
สำหรับการเดินทางวันแรกก็จะประมาณนี้นะคะ กินอิ่มแล้วก็นอนหลับพักผ่อนค่ะ พรุ่งนี้เจ้าหน้าที่อุทยานนัดรวมพลกันตอน 7 โมงค่ะ แล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้จะเป็นยังไง ทางขึ้นจะโหดสักแค่ไหนมารอชมกันค่ะ
Lucky number 20
ค่ะสำหรับเช้านี้เรามารวมพลกันตอน 8 โมงค่ะ เพราะว่าสองชาย หนุ่มสุดหล่อในทริปของเราตื่นสายค่ะ ก็เลยได้มาลงทะเบียนตอน 8 โมง แต่ก็ยังทันค่ะ จะเป็นกรุ๊ปสุดท้าย ที่จะปล่อยตัว เพราะก่อนหน้านี้ไป 2 กรุ๊ปแล้วค่ะ กรุ๊ปละประมาณ20 คน ของเราจะเป็นกรุ๊ปสุดท้ายที่จะเดินทาง ระยะทางการเดินขึ้นยอด 2102 ประมาณ 3 กิโลเมตรค่ะ จากลานสน ใช้เวลาเดินทางไปกลับประมาณ 7-8 ชั่วโมง แล้วแต่ละบุคคลนะคะ ว่าใครจะเดินช้าเดินเร็วยังไง ก็ แล้วแต่ทุกคนเลย ค่าใช้จ่ายในการขึ้นยอด 2102 นะคะ จะอยู่ที่คนละ 500 บาทค่ะ เราก็จะได้ใส่หมวก safety แล้วก็ได้ใส่เข็มขัด safety ที่แบบช่วงเวลาถ้าเกิดโรยตัวแล้วแบบมันอันตรายมากๆ แบบคนที่กลัวความสูงก็คือกลัวตัวเองร่วงก็อาจจะ เกี่ยวไว้กับเชือกหรือกับอะไรเพื่อที่ตัวเองจะได้แบบ ไม่ร่วงอะค่ะ อันนี้ก็คือถ่ายภาพก่อนที่จะเดินทางกัน เป็นกลุ่มสุดท้ายของ วันนี้ นี่คือกลุ่มคนกลุ่มแรกของปี 2566 เลยนะคะ ที่ได้ขึ้นยอด 2102 เป็นอะไรที่ ภูมิใจมากๆ เราต้องทำให้ได้
โอ้
ต่อเลยไหม
อ่ะเดี๋ยวไหนๆผมมาส่งแล้วผมกลับเลยก็ได้นะ
อ้าวมึงไม่มีถุงเท้าไหมเหรอเนี่ย
น้องครับ โอ้โห ยิ่งลงยิ่งสูง
พี่เราจะเกี่ยวกันไหมล่ะ
โอ้ล้วน
ไข่กงจักร
ไข่กงจักร
กงจักร
กงใจ
เดี๋ยวนี้เป็นอะไรวะ
นี่ตลก
เออ
เป็นแบบตลกคาเฟ่
เออ
The Rapper อะไรนะ The Rapper ก่อนเข้านอนแล้วว่าทำอะไร
เข้ามอนไหม จุจุ
สนามลากันมา
เน้นร้อง โดนปากเสียบปาก เอาคอนเทนต์ไหม
เอาวะ
ลิงลงเลยนะ
จัดจัดจัด
ป้ายขึ้นไป หามุมก่อน ตรงนี้ระวังลื่นนะ
ลงลึกขนาดนี้เลย ตอนขึ้นนะเนี่ย
ตอนขึ้นเราจะปีน
เห็นภาพตอนขึ้นเลย นึกถึงความรู้สึกตอนที่อยากขึ้น จะได้ขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
ติดตามเพจทุกๆกี่นาทีนะ
โอ้โห
ทุกๆ2 นาทีเพราะแอดมินขยันโพสต์เพราะว่างเกิน
1 2 3เดี๋ยวนะ1 2 3
เซลฟี่
เดี๋ยว
ง่าย
กลัว
เรายืนอยู่นิ่งๆกันจุดยืนตัวเอง ปิดคลิปก่อน
แล้วก็ลูดๆลงมา พอได้อยู่
มันไม่มีให้เหยียบเลย ไปเต้ไปก่อน หันมาหาอลิสและเต้ วิดีโอค่ะ คลิปค่ะ
ก็นั่นแหละค่ะ ตามที่เห็นนะคะ ไม่อยากจะตัดเสียง อยากให้ทุกคนได้ยินเสียงหอบ เสียงที่คุยกัน เสียงบรรยากาศ คือ เป็นอะไรที่อันตรายมาก บางช่วงที่มันแบบหวาดเสียวหวาดเสียวคือถ่ายไม่ได้เลย มันน่ากลัวจริงๆอ่ะ ดูสภาพหมาหอบ สถานีที่ 8 หมดสภาพจริงๆ
โอ้จะแบบ เดี๋ยวได้ใส่เฝือกดูภาพประทับใจนะ
ไม่เราอยู่จุดที่ ปลอดภัยแล้ว
3แล้วนี้
ไปแล้ว ฮะ
และจุดนี้จุดสุดท้ายจุดที่10เป็นจุดที่อยากจะร้องไห้มาก มันจะมีส่วนที่เป็นต้องขึ้นบันไดไม้ ตรงนั้นคือโคตรเสียวเลย คือแบบเหมือนตัวเองฉันจะตกตายไหมเนี่ยตรงเนี้ยตรงบันไดไม้ตรงเนี้ย คือทุกคนมันน่ากลัวมาก คิดแบบกูรอดมาได้ยังไงวะแบบโหเดินแบบแล้วไอ้จุดตรงนี้ก็เหมือนกัน โคตรโหดอ่ะ เนี่ยตรงช่วงเนี้ยโหดมากๆเลยค่ะ มันมีบางคนที่แบบไม่กล้าข้ามเลยก็มีนะคะทุกคน คือเดินมาถึงตรงเนี้ยแต่ไม่กล้าข้ามอ่ะ อันนี้คือถ่ายให้ดูตอนเขากำลังจะลงไป มองมันอาจจะไม่ได้ค่อยหวาดเสียวเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดมาขึ้นจริงๆอ่ะจะรู้เลยว่าโหน่าร่วงอ่ะ และในที่สุดเราก็ถึงยอด 2102 แล้วค่ะ เห็นไหมทุกคนเย้ นี่คือหลักเขตแดนประเทศลาวกับไทยนะคะ ฝั่งนู้นถ้าเกิดข้ามไปก็จะเป็นประเทศลาวแล้วค่ะ เขาเรียกอะไรนะ สันปันน้ำ เป็นเขตสันปันน้ำ คือเห็นป้ายเนี้ยแล้วแบบอยากจะกรี๊ดดังๆ คือแบบโอ้ยอะไรมันจะเหนื่อยขนาดนี้เนี่ย บ้าบอ แต่วันเนี้ยคือวันที่ขึ้นไปอ่ะฟ้าปิด มันจะมองไม่เห็นวิวด้านล่าง มันก็เลยไม่ได้ถ่ายภาพที่เป็นวิวด้านล่างมาให้ทุกคนได้ดู ก็คือได้แต่ถ่ายป้ายกัน คือขึ้นไปบนยอดก็นั่งทานข้าว แล้วก็ถ่ายรูป อยู่กันได้ไม่นานค่ะ เพราะว่าอากาศมันปิดเนาะ มันมองไม่เห็นข้างล่าง ก็เลยลงมาข้างล่างกันดีกว่า เพราะว่าจะได้มาเตรียมกับข้าวของเย็นนี้ แล้วก็ในส่วนของข้างล่างคือยังไม่ได้ถ่ายรูปอะไรกันเลย ก็เผื่อจะได้มาอาบน้ำ แล้วก็ไปเดินถ่ายรูป ดูพระอาทิตย์ตกอะไรกันค่ะ แล้วก็เลยตัดสินใจกันลงมา หลังจากที่นั่งพักกันอาบน้ำ แล้วก็มาบรรเลงอาหารเย็นกันเลยค่ะ สำหรับเย็นนี้คือเมนูต้มยำไก่ แล้วก็ใส่ผักทุกอย่างที่เหลืออยู่ลงไปในหม้อให้หมด เพราะว่าเราจะไม่เหลือเก็บลงไปข้างล่าง แม้แต่ผักกาดเราก็เอาใส่ต้มยำค่ะ ทุกคนอร่อยมาก เราจะต้มไก่กันไว้ก่อน แล้วก็พักไว้ เพราะว่าเดี๋ยวจะเดินไปถ่ายรูปกัน ตรงเขาเรียกอะไรนะ จุดพระอาทิตย์ขึ้นที่มันเป็นหลักเขตแดนนะคะ แล้วก็จะไปดูพระอาทิตย์ตกดิน
ถ้าใหญ่สุดจะยกลง ใส่ไก่ไปเลย ใส่ในต้มยำไปเลย
ไปค่ะ ได้เวลาเดินไปถ่ายรูปกันแล้วค่ะ เราเดินจากที่เรากางเต็นท์ลาน2เดินไปโซนข้างหลังค่ะ ไม่ไกลค่ะจากตรงที่กางเต็นท์ลาน2เดินไปตรงจุดพระอาทิตย์ขึ้น นี่คือหลักเขตแดนเหมือนกันค่ะ เป็นหลักเขตแดนไทยลาว เดินข้ามไปฝั่งนู้นก็จะเป็นประเทศลาวแล้วค่ะ เราสามารถไปเที่ยวลาวได้เลยทันที ป้ายดูแบบเก่ามากอะ ดูขลังดีค่ะ ไอยอดภูสอยดาวที่อยู่ข้างหลังเนี่ย เวลามันมีหมอกอะทุกคน คือมันสวยอะ เราต่างคนต่างแยกย้ายถ่ายภาพกัน คนละมุมสองมุมแล้วแต่ชอบกันเลย เก็บความสวยงามไว้ เก็บความทรงจำไว้ให้ได้มากที่สุด ในส่วนของพระอาทิตย์ตกดิน ในตัวของตัวเองคือไม่ได้เดินไปถ่ายภาพกับคนอื่นๆ เพราะว่าเหนื่อย เดินขึ้นยอด 2102 เหนื่อยมาก ก็เลยถ่ายมันตรงนี้แหละ เพราะว่าเราถ่ายจากจุดพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ย ถ่ายไปมันจะเห็นพระอาทิตย์ตกแบบไกลๆ มันก็ได้แสงที่สวยพอแล้ว ก็คงไม่ไปแล้วแหละ สำหรับการเดินทางของยอดภูสอยดาวคงจะจบไว้เพียงเท่านี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินกลับไปที่เต็นท์ไปทานข้าวพักผ่อน พรุ่งนี้เช้าแล้วก็จะเก็บเต็นท์เก็บของ เอาของส่วนกลางไปฝากลูกหาบ แล้วเราก็จะเดินลงจากเขากันค่ะ ในคลิปหน้า TT Go Together จะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนนั้น จะไปขึ้นเขาหรือว่าจะไม่ขึ้นเขายังไงก็ฝากทุกคนติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง TT Go Together ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย